ได้แล้ว
มามีใส่แก้มเพิ่ม
มึงอะใส่เข้มนิว แต่งหน้ากันแก้มแดงไม่เท่านิว ไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มากับ
สวัสดีค่ะใครคะ
หมามี
แต่งหน้ายังไม่เสร็จค่ะ
หมามียิ้มนะคะเป็นเป็นหมามีเป็นเป็นแม
ที่ยังไม่มีลูก
่ เป็นเพื่อน
ที่มีลูกเป็นแมว
เป็น
นี่มีลูกเป็นนิว
หน้าเหมือนกันค่ะ
ดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสารทุกข์สุขดิบการผจญภัยในจักรวาลหรือว่าจะเป็น ฉันขอมัดผมกันได้ไหมคะก่อนที่คุณจะอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อ กลิ่นกลิ่นหรือ อะไรสักอย่างนะคะ
นี่ไง
นี่น่ารัก อันนี้นะคะคือคานาเล่ของโปรด
อ่ะ
จะทายว่าฟันกับขนมอะไรแตกต่างกัน
อีกรอบ
เอา อย่างไร ยันห้าแถวนะคะอาจารย์หนูคงกระพัน แห่คานาเล่
อร่อย
อร่อยคุ้มค่ากับที่ฟันแตก ตอนนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง
วันนี้นะคะมาในหัวข้อ หัวข้ออะไรวะ วิธีมัดใจสาววัยสามสิบค่ะ
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
่
ขอมาสัมภาษณ์หม่ามีเลยค่ะว่าวิธีมัดใจสาววัยสามสิบคือผู้ชายแบบไหนที่จะมัดใจหม่ามีได้
อ่า อืม อันเด็กๆนะคะเด็กๆตอนเด็กๆเราต้องเกริ่นก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าต้องเป็นแบบหล่อรวยหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีใช่ไหมแต่โตขึ้นมาในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อ่ะก็คือเอามึงเลี้ยงตัวเองให้รอด ไม่ต้องมาเลี้ยงกูก็ได้เพราะกูก็เลี้ยงตัวเองได้นะคะ
เก่งเวอร์
ผู้หญิงทุกคนจะต้องเลี้ยงตัวเองได้เราเอาสองคนได้ไหมเธอ
ได้
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราทุกผู้หญิงทุกคนต้องเลี้ยงตัวเองได้เราจะไม่พึ่ง
แต่ว่ากูเลี้ยงตัวเองไม่ได้
มึงเลี้ยงตัวเองได้เนี่ย กูปวดหัวเลย มึงเลี้ยงตัวเองได้เราเลี้ยงตัวเองได้
แต่กูก็อยากมีคนเลี้ยงกู
เลี้ยงได้เลี้ยงเลี้ยงได้แต่ว่าเราก็ต้องหาเงินเป็นน่ะเราอยากได้อะไรเราไม่ต้องขอเขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งสิ่งเดียวที่ควรมีและต้องมีก็คือความซื่อสัตย์
Oh my god
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่แค่ผู้ชายแต่ต้องเป็นผู้หญิงด้วยตัวเราเองก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยตัวผู้ชายเองก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องมีนั่นคือพื้นฐานเบสิกข้อแรก
ทำไมแบบนี้
เท่านั้น
จริงจังจังเลยอะ
ต้องจริงจังนะคะเรื่องผู้ชายเราก็ต้องจริงจัง
ต่อค่ะ
ข้อสองนะคะสิ่งที่ควรต้องมี
มีกี่ข้อ
หกสิบหก มีทั้งหมดร้อยข้อนะคะ อี พี นี้ ก็คือข้อสอง ก็คือเขาอะต้องรู้จักเราดี หมายถึงว่าใส่ใจในความเป็นเราเช่น เช่นรู้ว่าเราชอบอะไรรู้ว่าเราไม่ชอบอะไรแต่ว่าถ้าเราแต่อีผู้หญิงวัยสามสิบเนี่ยนะมันก็เนาะครึ่งชีวิตแล้วเธอเธอจะ อยู่อีกกี่ปีเนี่ยเธอต้องบอกเขาด้วยไม่ใช่ว่าไม่ไม่รู้เลยอะโกรธอยู่ก็ทำไม
ไม่งอแงงองแงงอันนี้คือสอนหญิงหรือสอนชายสรุปแล้ว
ไม่ งองแงงงแงงด้วยนิดหน่อย
สอนทั้งคู่ อ๋อโอเค
แต่ว่าเราให้มีอะไรให้พูดตรงๆเพราะผู้ชายมันไม่รู้
เออ
เธอฉันหัวล้านเธอ ใส่ใส่ใจเราก็คือรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วสิ่งที่สำคัญมากเลยคือเข้ากับครอบครัวเราได้
อือฮึอันนี้ข้อสามเหรอ
อืม แต่ หลายข้อแล้วกูไม่นับแล้วแต่ <laughs> จริงๆอ่ะ พูดครอบครัวบางคนก็ไม่ใช่ safe zone ของเขาเข้าใจไหม
อืม
ครอบครัวเขาบางคนบางครอบครัวเขาก็ไม่ได้อบอุ่นไม่ได้จะต้องแบบ มาตามใจครอบครัวเขาแต่แต่ในเมื่อเขาจะเข้ามาเขาต้องรู้จักด้วยว่าครอบครัวเราเป็นยังไง
ตอนนี้แอร์เย็นดีนะ
ผมปลิวเลยนะ <laughs> ผมกูปลิวเลยนะคะ
เออแล้วไงต่อ
แล้วก็สิ่งที่เราก็ต้องทำด้วยก็คือเข้าหาเขาเราจะไม่มาแบบจีบงองแงงทำไมไม่โทรไม่อย่างนั้นทำไมอย่างเงี้ยเสียเวลา
ต้องมีความชัดเจนเหรอ
ใช่เธอต้องชัดเจนเลยตั้งแต่วันแรกว่าสมมุติ
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงก่อน
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงไม่รู้คือคือเราในเราเองตัวยิ้มเองไม่เคยมีแฟนจากการเป็นเพื่อน คือ
มีแฟนจากการต้องจีบ
ใช่ใช่คือเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วมาจีบไม่เอา ต้องชัดเจนตั้งแต่วันแรกเลยว่าฉันชอบเธอฉันจะจีบเธอแล้วเราก็ต้องตั้งเป้าหมายด้วยว่ากูต้องมีแฟนในวันนี้
กูนับถือใจมึงมาก
<laughs> วันนี้กูต้องมี ตอนนี้ สิ่งสรุปเลยก็คือ อยากมีแฟนก็ ไปหา
หาหาที่ไหนดี
เยอะแยะ เยอะแยะฉันจะบอกให้ว่ามันเยอะแยะคืออยากมีแฟนต้องหาไม่ใช่ทำไมเหงา อะไรเงี้ยไม่ได้แล้วจะฝากนะคะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆการ move on คือการรักตัวเองนะคะ
อื
ไม่ใช่การการ move on ไม่ใช่การมีคนอื่นนะคะ เราต้องรักตัวเองก่อน set zero ไปเลย ไม่ต้องมีใครเลย ไม่ต้องมีทำอะไรเลย หยุดทุกอย่างทิ้งมันไป ถ้าเราเลิกกับคนอื่นแล้ว ด้วยเหตุผลที่ดีหรือไม่ดีช่างมัน เลิกกันแล้วก็คือเลิก จบ ทิ้งเขาไปค่ะ เขาทิ้งเรา เราทิ้งเขาทิ้งไปเลย
แล้วหมามีคิดว่าระยะเวลาแค่ไหนที่เราจะเริ่มต้นใหม่ได้
เมื่อเรารักตัวเองมากพอ
Oh my god นี่สมกับเป็นเพื่อนฉันไหมล่ะปรบมือ <laughs> นี่ไม่ได้นัดกันนะคะเนี่ย
ไม่ได้นัดค่ะ แต่ว่าการ move on ของจริงคือการรักตัวเอง รักตัวเองมากพอแล้วเราถึงแบ่งปันไปรักคนอื่นได้นะคะ
ขอบคุณหมามีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะหมามียิ้มนะคะ หรือยิ้มยิ้มยิ้มเบคอนนะคะ ที่เข้ามาเอ่อสร้างเสียง
เป็นแก๊ส
หัวเราะเป็น guest ให้กับ Newster Station
ก็คือวันนี้ก็คือหมด
สนับสนุนโดย Newster
New Stir Girl Stuff ฝากร้าน
Good Stuff <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
มามีไม่โสดแล้วนะ ไม่ต้องจีบ